คุณพี่เจ้าข้าดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ตอนที่ 15 ตัดมาที่โรงแม่เอเฟงอ นกน้อยลากคุณหลวงเข้าห้อง นิทราตามหานกน้อยบังเอิญเจอคุณหลวงอยู่กับนกน้อยและคุณหนูกลีบ รอดตัวไป มีแค่คุณหนูกลีบเท่านั้นที่เห็นนกน้อยอยู่กับคุณหลวง2 ต่อ 2กำลังทำไม่ดีไม่งาม คุณหลวงจึงเปลี่ยนเรื่องสอนภาษาไทยหนูกลีบ สักพักแม่เอเฟงอก็มาก็สงสัยว่ามาทำอะไรกัน ไม่ออกไปทำงาน คุณหลวงจึงบอกแม่เอเฟงอไปว่าแค่มาคุยเรื่องคดีกับนกน้อย ไม่พ้นโดนพุดซ้อนบอกความจริงว่านางนกน้อยนี้ลูกค้าเก่ามา ทำเอาแม่เอเฟงอโกรธจัด ตบสะค่วม นกน้อยเล่าความจริงว่าเธอเคยเป็นนางคณิกาก่อนที่จะโดนไถ่ตัวออกมาและบังเอิญเจอคุณหลวง หวังจะตามคุณหลวงมาเพื่อคุมกะลาหัว แต่สุดท้ายก็ต้องมาอยู่โรงแม่เอเฟงอ แม่เอเฟงอไล่นกน้อย เนื่องจากเธอให้อยู่แค่ชั่วคราว หลังจบคดีแล้ว ก็ทางใครทางมัน แม่เอเฟงอให้โอกาสแต่เธอต้องยอมขายตัว แต่เหมือนนกน้อยจะไม่ได้เต็มใจอยากจะทำ คุณหลวงได้มาคุยกับนิทราหวานไปอีก และเอารูปปั้นห่านที่คุณหลวงทำมาให้นิทราเช้าวันรุ่นขึ้นป้าเมียนกับนิทราไปตลาด กำลังเดินเมาเรื่องของคุณหลวง ป้าเมียนบังเอิญไปชนกับคนใช้ของเจ้าสัวทองทำให้เกือบแตก ดีที่นิทรารับได้ ของในไหต้องเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายชัวร์เจ้าสัวดูมีพิรุธรีบหยิบไหแล้วเดินจากไป ก่อนไปก็หว่านเสน่ห์ใส่นิทราอีก ทำเอานิทราขนลุก เจ้าสัวทองเอาของมาให้หวังจะติดสินบนพนักงานเพื่อให้ออกเอกสารยืนยันสินค้าให้ได้มาตรฐาน และขายให้กับกัปปิตันเจมเพื่อให้กัปปิตันเจมเชื่อใจ แต่ที่ไหนได้น้ำตาลของเจ้าสัวผสมกับทราย น้ำตาลได้ส่งขึ้นเรือสำเภากัปปิตันเจม จริงๆแล้วนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าสัวทำแบบนี้ ที่ผ่านมาเจ้าสัวยัดใต้โต๊ะมาตลอดจึงทำให้ตรวจสอบคุณภาพผ่าน กัปปิตันเจมรู้ความจริงว่าในน้ำตาลมีทรายปะปนไปด้วย แถมขู่กัปปิตันไปว่าถ้ายกเลิกการซื้อจะผิดสัญญาเป็นเรื่องแล้วคู่นี้ตีกันได้ตลอด มีเรื่องชกต่อยกัน คุณหลวงได้รับรายงานจึงตามไปดูที่เกิดเหตุ จึงนำน้ำตาลของเจ้าสัวไปตรวจสอบ สุดท้ายน้ำตาลเจ้าสัวก็ปะปนทรายจริงๆ เจ้าสัวก็ยังอุตส่าห์เอเทได้อีก ไม่ไหวจริงๆคนแบบนี้ เจ้าสัวทองเจรจากับกัปปิตันเจมเดียวจะเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ กัปปิตันเจมอยากให้ทางการเข้มงวดและตรวจสอบให้มากกว่านี้จะได้ไม่มีการเอาเปรียบกัน ขณะที่นิทราก็มาดูเหตุการณ์ที่คุณหลวงกำลังไกลเกลี่ย เห็นไหใบหนึ่งของเจ้าสัวทองเกิดอยากรู้ว่าไหใบนั่นมีอะไร นิทราขอดูแต่คนรับใต้โต๊ะไม่ให้ดูพลาดจนทำไหนั้นแตก มีเงินติดสินบนจำนวนหนึ่ง งานนี้ทำเอาเจ้าสัวทองเฮงือจอตก เอาอีกแล้วต้องมาซวยเพราะนางบุญตาเป็นผมคงเกลียดบุญตาสุดๆ แต่เจ้าสัวไม่ได้โทษนิทราสักกะนิด ความรักคงบังตาจะทำไม่ดีขนาดไหนก็ยังรัก กัปปิตันเจมยอมรับในข้อเสนอของเจ้าสัวทอง จึงไม่โดนเอาเรื่อง ยอมความ ตัดมาที่โรงแม่เอเฟงอมีการประมูลตัวแม่นกน้อย เริ่มต้นที่1 บาทเจ้าสัวทองประมูลได้ 3 ตำลึง เจ้าสัวทองนี้สุดจัดใครสวยคือได้หมด ผิดคาด เจ้าสัวทองยกให้กับปีตันเจมถือเป็นการไถ่โทษสิ่งที่เกิดขึ้น งานนี้นกน้อยจะรอดไหม ยังดีที่มีคุณหลวงเตือนว่าอย่าก่อเหตุแบบครั้งก่อนอีก ก่อนเจ้าสัวจะกลับนิทราขัดขาเจ้าสัวทองและขู่อีกถือว่า เป็นการเอาคืนที่ครั้งก่อนพาเธอไปทำไม่ดีไม่ร้าย ถ้ามีครั้งต่อไปเธอจะเอเชอสิ่งที่เจ้าสัวทำ เจ้าสัวก็มีโมโหนิทราอยู่ไม่น้อย นกน้อยรอดน้ำมือกับกัปปิตันเจมมาได้ นกน้อยมาขอให้นิทราพาไปหาคุณหลวง นิทราจึงจำใจ นกน้อยไปหาคุณหลวงบังเอิญดอกเอเกวอมาพอดี นกน้อยโดนคนรับใช้ดอกเอเกวอเปิดก่อนทำเอาสะใจ จนมีปากเสียงกับดอกเอเกวอ จนคุณหลวงต้องมาห้ามไม่งั้นคงเรื่องใหญ่ สมัยนั้นก็มีกฎหมายปรับข้อหาหมิ่นประมาทแล้ว สุดท้ายก็จบโดยการแยกย้าย นกน้อยได้แสดงจุดยืนของเธออย่างชัดเจนว่าจะแย่งคุณหลวงมาจากนิทราทั้งที่รู้ว่าเป็นคู่รักกัน และคุณหลวงก็ยังไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตน คุณหลวงได้ยินเข้าจึงบอกว่าถึงตอนนี้จะยังไม่มีแต่อีกไม่นานจะมาขอนิทรา คุณหลวงบอกรักนิทรา และนิทราเท่านั้นที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณหลวง ไม่ทันไรก็มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท จนคุณหลวงต้องมาห้าม ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตเพราะคนถูกทำร้ายไม่เอาความ นกน้อยพอเห็นผู้ชายหน่อยก็เอาอีกตกหลุมรักไปทั่ว เห็นหน้าตาดี หล่อเท่ กล้าหาญไม่ได้เลยต้องเข้าไปอ่อยผู้ชายแกล้งเป็นลมสลบ ศพที่ไหลหนุ่มคนนั้นต้องมาส่งถึงโรงแม่เอเฟงอ คุณหลวงจะไปไถ่ตัวแม่บุญตา งานนี้แม่คุณหลวงรู้ก็โมโหคุณหลวง เล่นบทได้เนียนมากพ่อชายไม่รู้เลยว่าการแสดง แม่คุณหลวงมาปรึกษากับพิกุลและดอกเอเกวอ ดอกเอเกวอจึงเสนอว่าให้แม่คุณหลวงเล่นละครตอมใจเรื่องคุณพ่อชายจนล้มป่วย คุณหลวงก็รู้ทัน แม่คุณหลวงยื่นข้อเสนอให้แต่งงานกับดอกเอเกวอโดยให้ดอกเอเกวอเป็นเมียหลวงส่วนบุญตาเป็นเมียรอง ทำเอาคุณหลวงคิดหนักเลย ตัดมาที่โรงแม่เอเฟงอพ่อชายก็มาดื่มกับพ่อเผือก ดันมีคนร้ายแอบตามนิทรามา คนร้ายที่บอกก็คือคนที่พยายามตามฆ่าบุญตา จบไปแล้วกับตอนที่ 15 สนุกกันไหม